เทศบาลตำบลป่าตาล จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมโครงการเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางสาววันเพ็ญ เปรมมาก ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล ประธานในพิธี นำผู้อำนวยการกองหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาล จัดกิจกรรมโครงการเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางรัตดาประชากุล รองปลัดเทศบาลเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์โครงการกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำเทศบาล นิมนต์พระสงฆ์จำนวน แปด รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับสำนักงานและพนักงานเทศบาล จัดทำความสะอาดบริเวณรอบๆอาคารเทศบาล ห้องสำนักงานแต่ละกอง และทำความสะอาดสถานที่สำคัญของตำบลป่าตาลเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และรับประทานอาหารร่วมกันเป็นการสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีในองค์กร โดยนางสาววันเพ็ญ เปรมมาก ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นผู้อ่านสารเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยมีใจความดังต่อไปนี้
สารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงมหาดไทยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนของทุกปีเป็นวันเทศบาล เป็นวันครบรอบการประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือกว่า เก้า ทศวรรษมาแล้ว ในทางการปกครองนั้น ยิ่งเป็นหน่วยย่อย เล็กลงเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นภาพสะท้อน ประสิทธิภาพของการบริหารในระดับประเทศได้อย่างแม่นยำ เพราะจะเป็นการบ่งบอกว่าพี่น้องประชาชนได้รับการดูแลในระดับที่ใกล้ชิดที่สุดได้อย่างดีและมีคุณภาพเพียงใด ที่ได้ทุ่มเททำงานให้เกิดความ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในโอกาสนี้
ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว
วันเทศบาลจึงถือเป็นวันที่มีการระลึกถึงความสำคัญและความเป็นมาของการก่อกำเนิดเทศบาล อีกทั้งเป็นการให้พนักงานเทศบาลทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเทศบาลสามัญ พนักงานครูเทศบาล พนักงานสถานธนานุบาล พนักงานจ้างตามภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไป และพนักงานจ้างเหมา ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการปกครองท้องถิ่น อีกทั้งมองเห็นความสำคัญของการบริหารการอำนวยการความสะดวก การสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคต่อประชาชน นอกจากนี้ยังให้บุคลากรของเทศบาลได้มีความรักความผูกพันความสามัคคี ซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปีซึ่งเป็นวันเทศบาล โดยเทศบาลทั่วประเทศจะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลตามความเหมาะสม โดยเป็นไปในลักษณะของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจขององค์กรเทศบาลให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีการทำบุญตักบาตรการจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อแสดงผลงาน โดยเน้นถึงการระลึกถึงความสำคัญและความเป็นมาของการก่อกำเนิดเทศบาล การให้พนักงานเทศบาลได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะการปกครองท้องถิ่นรูปแบบเทศบาลตลอดจนให้บุคลากรต่างๆ ได้มองเห็นความสำคัญของการบริการให้กับประชาชนที่มาใช้บริการของเทศบาล นำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ